สวัสดีครับทุกท่าน มาพบมาเจอช่องนัยโพธินะฮะ เอา หลังจากที่ผมนะทุกท่าน โอ้ ทำหลายอย่างเลยเนาะนะครับ ทำหลายอย่างเลย คือตอนนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างที่อยากจะทำนะทุกท่าน แล้วก็อยากจะช่วยนะทุกท่าน อยากจะ เรียกว่าอะไรนะ อันโน้นก็อยากจะทำ อันนี้ก็อยากจะทำนะทุกท่าน ก็เลยเดี๋ยวใกล้ๆวันผมอาจจะต้องได้หยุดพักงานจิตอาสาทำบ้านสามพี่น้องนะทุกท่าน อาจจะต้องได้ไปช่วยทางสำนักสงฆ์หล่อองค์พระนะครับ ซะก่อนนะทุกท่าน สัก 2-3 วันนะทุกท่านนะครับ ไปเตรียมงานเตรียมอะไรซะก่อน เพราะว่าวันที่ 29 30 เนี่ยจะเป็นวันที่หล่อองค์พระนะทุกท่านนะครับ วันที่ 29 หล่อดอกบัวนะทุกท่าน หล่อดอกบัวนะครับ วันที่ 30 นะครับ หล่อองค์พระนะทุกท่าน พระพุทธรูปนะทุกท่าน ก็อาจจะหยุดตั้งแต่วันที่ 27 28 นะทุกท่าน อาจจะหยุดสัก 3-4 วันเลยนะ หยุดเตรียมงานนะทุกท่าน หยุดเตรียมงาน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางชาวบ้านนะทุกท่านได้อุปกรณ์นะครับ จากพี่รัฐนะ แล้วก็จากนะ บริษัทวันชัยโคตรวงศ์จำกัดนะ ได้รับสิ่งของอะไรต่างๆ พร้อมที่จะสร้างห้องน้ำนะครับ ซึ่งตอนแรกนะ ตอนแรกก็กะว่าจะสร้างแค่ห้องเดียวให้มันมีใช้งานไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ก็มี FC หลายๆ คนนะฮะ ก็เม้นมาไหนๆ ก็สร้างแล้ว สร้างทีเดียวสองห้องเลย เพราะว่าเขาเทเอาไว้สองห้อง เขาเทพื้นเนี่ย เขาเทเอาไว้สองห้องนะทุกท่าน เขาเทแล้วก็เว้นเอาไว้สองห้อง เพราะฉะนั้นก็ทำทีเดียวสองห้องไปเลยนะ แยกเป็นชายหญิงไปเลยนะ มันจะได้อันนี้เลยนะท่าน ห้องน้ำพระก็ต่างหากนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะฮะ เอา ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่านรายชื่อนะ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ ร่วมหล่อองค์พระนะครับทุกท่าน ท่านที่หนึ่งนะครับ ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ 400 บาทนะ สาธุนะครับ ท่านที่สอง ป้าละออนะครับ ร่วมสมทบในการหล่อองค์พระนะครับ 500 บาท สาธุครับผม ท่านต่อมานะ เป็นท่านเดียวกันนะครับ กับที่มอบเงินก้อนอัน เป็นท่านเดียวกันนะ กับมอบเงินก้อนแรกนะ ให้กับตอนที่ไปทำโครงการที่สำนักสงฆ์นะ ทำเตาเผาศพนะ ท่านนี้นะครับ ท่านได้มอบเงินให้ 2,000 บาททุกท่านนะครับ แต่ท่านไม่ออกนามนะ แต่ว่าเป็นท่านเดียวกันกับที่ริเริ่มนะ โครงการทำเตาเผาศพนะฮะ 2,000 บาทให้เอาไปสร้างห้องน้ำนะ เอาไปซื้อโถ ซื้อสุขภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับ 2,000 บาททุกท่าน สาธุครับผม แล้วก็ท่านต่อมา อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะทุกท่าน อันนี้ไม่แน่ใจว่าโทรมาหาผมอะไรหรือยังนะ 100 บาทนะฮะ มีเงินเข้ามา 100 บาทในบัญชี แต่ว่าผมไม่ทราบว่าเป็นท่านไหน ผมก็เลยเขียนว่าไม่ออกนามนะครับ ถ้ายังไงก็โทรมาหาผมก็ได้นะ ถ้าอยากออกนามนะ ถ้าอยากออกนามหรืออะไรเงี้ย โทรมาบอกผมหน่อยก็ได้ เดี๋ยวผมจะได้แก้ใหม่นะครับ 100 บาทนะ ไม่ประสงค์ออกนามนะ ผมก็ไม่ทราบว่าออกนามหรือไม่นะท่าน ผมเห็นยอดมันเข้ามา 100 บาทเมื่อคืนตอน 3 ทุ่ม 53 นะทุกท่าน ตอน 3 ทุ่ม 53 ผมก็เลยเขียนลงไปเลยนะครับ 100 บาทนะ หล่อองค์พระนะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็โทรมาบอกผมได้ ผมแก้ไขให้นะ อ่ะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วยอดในการสร้างนะครับ องค์พระนะ รวมทั้งห้องน้ำด้วยนะครับ 7,498 บาทนะครับ 7,498 บาทนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุนะครับผม ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทุกท่านที่เอ่ยนามก็ดี ไม่เอ่ยนามก็ดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับ ครั้งนี้นะครับ ส่งผลกับชีวิตของท่านให้ดีขึ้น เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆด้วยเถิด สาธุ ขอบพระคุณมากๆนะฮะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเลยนะครับ อ่ะ ก็เป็นข่าวดีนะท่าน ก่อนจะไปลุยงานนะครับ สำนักสงฆ์ที่บ้านม่วงนะท่าน เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพระอาจารย์กำลังตั้งชื่อนะครับ กำลังตั้งชื่อในส่วนของสำนักสงฆ์อยู่นะครับ ว่าจะตั้งชื่อยังไงนะครับ ท่านตั้งเอาไว้แล้วล่ะ แต่ก็ยังไม่มั่นใจ แล้วก็ยังปรับแก้อยู่ เพิ่นตั้งเอาไว้ให้มันเป็นสิริมงคลนั่นแหละทุกท่าน แต่คุ้นๆ นะ แต่คุ้นๆ ว่าจะเป็นสำนักสงฆ์สีทองนะ คุ้นๆ นะทุกท่าน อันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะ สำนักสงฆ์สีทอง ตอนแรกเขาจะตั้งตามชื่อของญาติโยมที่มานาวัดบ่อยๆ ก็ไม่มีชื่อใครแบบที่แบบอันนี้เลย เพิ่นก็เลยมีอยู่ชื่อหนึ่ง ชื่อทองศรีนี่แหละ ยายทองศรีนี่แหละ ก็เลยว่าจะตั้งชื่อเป็นยายทอง สำนักสงฆ์ทองศรีอยู่ซั่น แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะไม่โอเค พอไปตั้งชื่อแค่คนเดียวอะไรเงี้ย พระอาจารย์ท่านก็เลยน่าจะตั้งสีทองนะท่าน ไม่ต้องเอาชื่อใคร เอาเป็นชื่อสิริมงคลนะครับ สำนักสงฆ์สีทองนะครับ โดยประมาณนะ อันนี้ยังไม่ได้สรุปจริงๆ นะทุกท่านนะครับ เดี๋ยวรอพระอาจารย์นะตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้มีชื่อแล้วนะ จะได้มีชื่อสำนักสงฆ์แล้วนะครับ เพราะนั้นก็รอลุ้นกันว่าจะเป็นชื่ออะไรสำนักสงฆ์นะ อยู่ที่บ้านโพนม่วงนะทุกท่าน ชื่อเต็มหมู่บ้านเนี้ยคือโพนม่วง แต่ผมเนี่ยชอบเรียกบ้านม่วง เพราะว่ามันสั้นดี <laughs> บ้านม่วงก็ได้นะทุกท่าน บ้านม่วงเนี่ยมันจะมีอยู่แถวแถวนาโพนะครับ บ้านม่วงนะ เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกันกับบ้านโน้น เดี๋ยวเข้าใจผิดเนาะ เอาบ้านโพนม่วงนะฮะ ชื่อเต็มของหมู่บ้านนี้นะ บ้านโพนม่วงนะ ป่าช้าบ้านโพนม่วง สำนักสงฆ์สีทองนะครับ เอา รอลุ้นกันว่าจะได้ชื่ออะไรสำนักสงฆ์นะฮะ เดี๋ยวเร็วๆ นี้แหละ ก่อนที่จะหล่อองค์พระนี่นะมั้ง อาจารย์น่าจะเอาป้ายชื่อสำนักสงฆ์เนี่ยมาตั้งข้างหน้าทางเข้าแล้วมั้งนะ มาลุ้นกันว่าจะได้เป็นชื่ออะไรนะครับ เอา โอเค ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ